ทุ่มเทเรียนนะคะ เพื่อจะเอาวีซ่า สุดท้ายโดนฝรั่งเทกลางอากาศไปต่อไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาว Channel เก้าเก้าอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะที่จะเล่าให้ฟังสำหรับเรื่องนี้ผ่านมาแล้วหลายปี แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่ามันมีจริงๆนะคะ ดาวจะบอกก็คือว่าคนที่อยู่เยอรมันนะคะ ก็จะต้องแบบ อ่าเวลาที่จะมาที่นี่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าจะมาได้ง่ายๆใช่ไหมคะ จะต้องมีวีซ่านะคะ แล้วทีนี้ตอนที่ดาวเรียนนะคะ ดาวก็เรียนเพื่ออ่าสอบนะคะ เพื่อได้ภาษาขั้นพื้นฐานนะคะ แล้วจึงมาที่นี่มาแต่งงานนะคะอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีคนที่ดาวรู้จักนะคะ ได้กำลังเรียนนะคะ เหมือนดาวทุกอย่างนะคะ แต่พอเรียนไปสักพักหนึ่งมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องสอบเอยนะคะเราก็จะต้องเสียไปนะคะ ค่าสอบนะคะ แล้วทีนี้ก็อ่าเขาก็ได้ติดต่อแฟนของเขานะคะ ปรากฏว่าแฟนของเขานะคะ เทเขากลางอากาศเลยค่ะ แฟนของเขานะคะบอกเขาว่าไปต่อไม่ได้แล้วนะคะอ่าแฟนของเขาอายุ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วส่วนตัวเขาก็อายุ สามสิบ นะคะ คือแฟนของเขาเด็กกว่าแล้วก็เป็นคนเยอรมันนะคะ บอกให้เขาเรียนหนังสือนะคะ เขาก็เรียนมาเพื่อจะทำวีซ่าแต่งงานนะคะ คุยกันอย่างดิบดีนะคะ ทางออนไลน์ แล้วก็คุยกันอย่างดีนะคะ แต่ปรากฏว่าแฟนเขาก็บอกแบบนี้ค่ะ แล้วร้องไห้และเสียใจมากเลยนะคะ เพื่อนของดาวคนนี้ไปต่อไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าที่ฉันทำมาทั้งหมด ฉันทำไปเพื่ออะไร ตั้งใจเรียนแล้วก็จะสอบนะคะ พอสอบนะคะ ก็สอบผ่านนะคะ ไม่ใช่ไม่ผ่าน และเขาก็ได้ใบประกาศมาเรียบร้อย แต่สรุปว่ามาต่อไม่ได้ เพราะว่าแฟนเขายังไงก็คือบล็อกเขาทุกทางเลยค่ะ คิดดูนะคะว่าจะสร้างครอบครัวกับคนคนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเล่นๆนะคะ ผู้หญิงจะต้องเรียนเพื่อสอบนะคะ แต่สุดท้ายผู้นะคะ ฝรั่งคนนี้นะคะ เท แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเขาแบบแย่มากนะคะ และเขาก็เสียใจอย่างมากนะคะ ไปต่อไม่ได้เลยก็คือเขาบล็อกทุกทาง ไม่ว่าเราเขาจะติดต่อยังไงก็คือติดต่อไม่ได้เลย ดังนั้นก็คือการเรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาก็คือศูนย์เปล่าค่ะ แล้วปรากฏว่าวันหนึ่งนะคะ เพื่อนดาวคนนี้นะคะ ก็ได้เจอกับฝรั่งต่างชาติประเทศอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ประเทศนี้แล้วไม่ต้องสอบนะคะ ก็เลยได้เจอคนใหม่นะคะ ที่รักออนไลน์ก็คือเว็บที่เขาเล่นนะคะ ก็ได้ไปเจอแฟนปัจจุบันนะคะ ปรากฏว่าก็อยู่กันอย่างมีความสุข เรื่องนี้นะคะ มันเป็นอุทาหรณ์นะคะว่า คนที่เราคบอยู่นะคะอ่าผู้ของเราปัจจุบันเนี่ยนะคะ ไม่ใช่คุยกันเล่นๆนะคะ เราจะต้องวางแผนอนาคตก่อนนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะว่าเราจะใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ มาแต่งงานมาอะไรแบบนี้ค่าใช้จ่ายอย่างนั้นอย่างนี้ให้คุยกันตอนแรกเลยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดการแบบฝรั่งคนนี้เหมือนกับเออ เหมือนกับว่าพอถึงเอาเวลาจริงๆแล้วก็เหมือนกับเออไม่อยากจะยังไม่อยากแต่งงานนะคะ ก็เลยเท ผู้หญิงคนนี้ ดังนั้นนะคะ มันไม่ใช่แค่เราเสียความรู้สึกนะคะ แล้วก็เสียทุกอย่างทุกสิ่งนะคะ ต้องคุยกับรักออนไลน์ที่เราไม่เคย ได้ใช้ชีวิตกันเนี่ยแล้วคุยกันให้ดีก่อนนะคะคบกันศึกษากันให้ดีก่อนไม่งั้นนะจะเจอเทกลางอากาศแบบนี้แล้วก็จะไปต่อไม่ได้โชคดีนะคะ เพื่อนดาวคนนี้นะคะเขาไปเจอคนรักที่เป็นอ่าคนที่เป็นประเทศอื่นนะคะ ไม่ต้องมาให้ช้ำใจเหมือนประเทศเยอรมันนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆคนเราจะเจออะไรแบบนี้มันต้องมีอุทาหรณ์เนาะอันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันมีจริงๆนะคะ ที่แบบ เทกลางอากาศกันแบบนี้นะคะ คลิปวันนี้ก็เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนหญิงทั้งหลายนะคะไว้สำหรับคนที่จะมาที่ที่นี่นะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย